บ่กล้าให้ขี่นี่
รถก็เท่ทำไม รถก็เท่เหรอเฮ้ยมีหอกุญแจเสียงหน่อย
คนเท่นี่เนาะ
หมื่นแปด
โอ้
อีหยัง
ถอยหลังถอยหลังเนี่ยนะ
เฮ้ยเกียร์ถอยหลังอยู่
รถไม่โชว์ ขี่ไปใส่รุ่นด้วย
มันยังอันเลยเถอะ
เอ้า น็อตรุดละตัวหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเสกน็อตรุดตัวหนึ่งว่ะ
โน่
เอ้า
รู้ตื่น
เอ้า เสกคิดว่าเป็นไงน็อตรุดบ่
มันหายหมดเลยวะ
เออ
ยังเบิ่งทั่ว
บ่หยังดอก
ฮะ
มันบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังเนาะ
โอ้บินแห้งลายยกล้อเนี่ย
เราลุดเราลุด อันนี้เอาฟังหุ่นกันลุดเถอะ
แน่น่ะ ขนาดตีไฟเลี้ยวอีกนะ
แน่นอน
โอ้สติหอดเฮียน ขี่มอเตอร์ไซค์มันดีแล้ว เป็นได้ใส่รุ่น
วิทย์
วันนี้คุณมาทำอะไรครับ
ผมเอา รถครับ
ผมนึกว่ามา รถคันไหนครับ
big ไนท์ครับ
เอาไปทำไมครับ
ไม่รู้ครับขอสีให้เขาก่อนครับ
เสาสิงคุณบอกนะเอาไปบ่ เอาไปทำไมครับ โอ้ เอาไปแล้วมันได้ขี่บ่ทีนี้
ก็ไม่ได้ขี่ครับ
ไม่เชื่อหรอครับ
เอาไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
เออคุณก็จะขี่เล่นแถวบ้านใช่ไหม
แถวบ้าน
หรือว่าจะมา
เรียน
ขายผลไม้ช่วยพี่ เออเดี๋ยวเอาไปขายสิ่งต้องเอากลับเอานี่เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเออหยุดยืนก่อน
ไม่
ค่อยกลับไป
ไปเติมน้ำมันก่อน
ไม่เอาเจสูบอกให้มาขายช่วยวันนั้นมานั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ เออมัดมันนี่ดีกว่าเดี๋ยวไปแท่งกันอยู่อีก กลัวเนาะ
ทำไมช้างไม่มีเลย ช้างหายหมดเลย
มันไก่คนบ่ล่ะ มันหนีดีกว่ามันตรงนี้แหละ
วันนี้ไม่มีช้างเชื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปวะ
ไปไหน
ไปวะขายผลไม้ไปเอาชุดข้างในไป
เดี๋ยวไป เติมน้ำมัน
เติมมันอะไร เติมมันคันไหน
คันน้ำเงิน
คันไหน
คันน้ำเงิน
แล้วให้สิงห์เอามาเอาคันไหน
ก็พี่สิงให้มาเอาคัน
ฮาสิงห์ สองคันเลยบ่
คันเดียว
อ๋อ
น้ำมันหมดไง
แต่มาเสร็จแล้วมาช่วยพี่ขายนะ
อะไร
เอาน้ำมันเสร็จแล้วมาช่วยพี่ขายนะ
ไม่อาบน้ำเลย
ไม่เป็นไร นั่งนั่งเล่นๆเฉยๆเว้ยกระมังได้กระมังใหม่ละ
มา
ต้องแม่ดี
แม่อยู่นี่ เอาใส่แมสก่อนแล้ว
เดี๋ยว ไงดีวะ
เดี๋ยวกูไปเอง
กูรอนี่
เออแล้วเสกไปเองเสกบอกไปสิทธิ์ไปเอาเสื้อในห้องพี่ไป แล้วมานั่งอยู่กับพี่สิงไป
นี่หนูอ่านอะไรได้บอก
อ่านในห้องก็ได้ไปงั้นไป
อี อะไรบ้า
ปัจจุบันกว่าจะมาไม่ได้หรอกสิง
อีเดียว
สิทธิ์จีหนีไปอาบน้ำอยู่บ้าน อะไรวะโอ้โหอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์เอาน้องมาช่วย
แม่ผมเป็นเลขาที่นางไง
ไอ้เลขาพี่นางอย่างงี้
ช่วยพี่นางไงพี่นางไม่มีใคร
ไอ้เจโสไง
นะ
เจโสไง
พี่สู กูพาย เอาเงินมา เงินมา เฮ็ด เอาเงินมา เอาเฮ็ด
อะไร
บัวบานอยู่ด้านข้างนะครับบานอยู่ฝั่งนี้
ส่วนข้างหลังนะครับข้างหลัง
บัว ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เย้ เฮ้ยเอา สร้างเดี๋ยวในล่างมาวะ เอาโนมานี่โน โนไปไหนนั่น โนมานี่ลูก เอา จุนจุนโนมานี่จุน โนมานี่โน เอาไว้ดีกว่านี่นี่นี่พวกนี้ มันมีคนผูกหรอก
ขึ้นภูเขา
ไปยัง
ไม่เราปักซี
แบบสี่บ่มี
มาท่องไป
เออมาในท้องใบ
ว่ามาสามตัว
ผู้ใดเอามาสามตัว
ปักซี
ผู้ใดบอก
ขึ้นยังหนู
บ่แม่นมาตัวเดียว เออมาตัวเดียว
ถูได้ไหม
ครับเมื่อไหร่จะเทพื้นอ๋อช่างยังไม่มาเลยครับแม่แม่
ยังอยากพูด
เออวันนี้แล้วพรุ่งนี้แหละ บอกว่าพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว มือคอคือมือคอ เอาละเอาละ เอาละ อืม
บัวบานเจอกันเล่นกันตลอดเลย สวัสดีคุณป้านาสวัสดีคุณอารีสวัสดีคุณสมร
อาเชฟ
จินตนาสวัสดีคุณพลอยวางขวัญนะฮะ
พรุ่งนี้แหละ
นุชารีนะครับสวัสดีคุณพรทิวา นะฮะ เข้ามาแล้วกด
เอา
กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้
<laughs> ปูนรถหนึ่ง
ช้างอยากเห็นช้างไหมครับไปดูช่อง Elephant Thailand ได้เลยนะครับช้างเยอะมากเลยกำลังไลฟ์สดอยู่
ไม่พอนะครับปูนรถหนึ่ง ประมาณ
ช้างรออยู่โซนฝั่งนี้หมดเลยครับ
หลายรถนะครับ
อยู่โซนฝั่งนี้หมดเลย นะ
กุญแจเดี๋ยวใส่เสร็จกุญแจเดี๋ยวดิพี่ใบเดี๋ยว โตโตกันหมดเอ้ยอะไรจับขาวะ เออ ปู่ทองใบกำลังจะมานะครับ เออหรือก้อนคำของแม่
ลำดับถัดมานะฮะจากนางสาวพันแพรซ้อนนะครับ
ทันเทส
อ้อยสามมัดครับผมปรบมือ
ต้มแรงแต่ว่าอาชิกเออ
อ้อยสามมัดนะครับอ้อยสามมัด
เออ เออ
เอามานี่ผมเล่น
โอ้โหเจอดินเจอดินเออเออเจอดิน
ครับ
เออเจอดินเออ
ควาน
หลานนี่ละ
เอ๊ะขึ้นไป
หลานเลยนะ
ขึ้นไปสิ
ละ
แจ้งต่อมาได้เลยที่เบอร์ 08787422 ครับ ควานช้างมา ควานช้างมาครับควานช้างมา
โอ้
มาถึงเวลาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ของจีนของแท้เนี่ยไอ้โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห
คิดเกิน คิดจัด
ใจเย็นวัยรุ่นอืม โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห วัยรุ่นของขึ้นครับ ไอ้เหี้ย
สามถังลิงกินลิงกินลิงกิน100สามถัง100สามถัง100
เฮ้ยกระดิ่งมาตัวนี้นะ
ด้วยสองหวี100ด้วยสองหวี100 100 100 สองมัด100 900เสียงกรี๊ดหน่อย เอาดีครับเชิญนั่งครับผมพร้อมแล้วนะ วันนี้พร้อมแล้วนะครับวันนี้พร้อมแล้ว แม่แม่พร้อมหรือยัง มีอะไรขายบ้าง
อะไรเนี่ย
คันทองครับ
อยู่ด้านบนเลยนะครับผลไม้สามถาดนะครับอ้อย
เออมาใส่มาใส่
หญ้า
ใจเย็นวัยรุ่น
วันนี้อย่าง
พลังพิฆาต
สี่ อย่าง เช่นเคยว่าลืมเลยแม่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้ววันนี้มีการแจกหาง น้องบัวบานน้องบัวบาน 10 เส้นนะ10 เส้น10 เส้น สวัสดีรอบ
เมื่อเช้าอีกหลุดอีกแล้วไปเดินเก็บเห็น
สวัสดีคุณบีบี
เมื่อเช้าประมาณเกือบ20นะครับ
นะสวัสดีคุณหนูทิพย์สวัสดีคุณรุ้งสวัสดีคุณแสบน้อยสวัสดีคุณเดือนสวัสดีคุณหน่อย
โอ้โหตัวนี้เป็นไรอ่ะ เป็นไรนี่เป็นไรนี่ คลองขึ้นหรือนี่ โอ
ช้างเรา
้
ช้างเราไม่ได้หายไปไหนอยู่นี่เลย1 2 3 4 5 6 7
ยังเตะมันจะบาทหนึ่งก่อน
อยู่ฝั่งซ้ายมือผม 7เลย นะ7เชือก
เออ
8 9 10นะฮะ
เออ
ยังไม่วางอีกยังไม่วางอีก ออเดอร์ถัดมาครับผมอะไรนะเมื่อวานหางนางนอนเหลือ19 เส้นเอาที่ดูดีเนี่ย เป็นมหกรรมหางหรือยังไงช่วงนี้ คุณมนตรีนะครับ
มีเด็กขโมยรถนะครับไม่ค่อยได้ขี่ครับ
คุณมนตรีผลไม้สาม้ถาดอ้อย100
เอากลับบ้านแล ว
คะแนน ผลไม้สามถาดอ้อย100 คะแนนนะครับขอบคุณคุณมนตรีครับ FC ท่านใดสะดวกสั่งหน้าคอมเมนต์แจ้งเราได้เลยสะดวกสั่งหน้าคอมเมนต์แจ้งเราได้เลย ใครอยากดูเหตุการณ์อะไรได้ครับ ฝั่งช่อง Elephant Thailand ครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไปดูได้ครับ
เออ
ข้างหลังเราเดี๋ยวให้ประชาสัมพันธ์ก่อน
เออ หงายท้องก็ ได้ยินเสียงรถดังๆไว้ได้นะครับไป
ใครเปิดเนาะ หลายคนเลยเปิดครับ มีหลายคนเลยเปิด
เออ
ของข่อย
เออ ดิน ดิน ดินมากเลย
มึงหยิบมาหยัง
เออเอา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  หรืออยากไปหาพี่ชื่นนะ อืม
พูดนะครับ
อืม
พูดนะครับ
อืม อาชี หรืออยากไปหาพี่ชื่นเปล่า บอกอยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเวอะไรกินถ้าชื่นผูกตรงนี้ก็จะ นอนเล่นด้วยกันนะครับ โอ้โห
คำชม
โอ้ลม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 
ลำดับถัดมานะฮะคุณณัฐนันนะครับคุณณัฐนันพ่วง คนนะครับ
ไอ้อึ่งเอ้ย
อ้อยให้ช้าง6มัดครับผมปรบมือ
ตบมือกระมังมาครับกระมังอยู่นู้นอยู่ไกลๆนู่น กระมังเห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่
เคลียร์พื้นที่ให้ทางองค์บาก ใช่ครับ
พายทองใบมาแล้วก็หลบนะครับ
วันนี้ก็มีนะฮะครอบครัว ของ
กระมัง
ทองเพชรป๋อมแปมบุญชูเลิศรักอุ้มบุญน้ำฝนนะครับเพิ่มพูน
โอ้โหดีดิ
ทองเงินแล้วก็พายทองใบนะดูแล้ววันนี้มีช้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
22 เชือกนะครับ22 เชือก
จี๊ดจ้าจังเลยเราเนะฮะ
ยังไม่เห็นควานไม่ใช่
ฮะ
ควาน14
อืม
ควาน14ครับเขียนผิดต้องขออภัย นะเขียนผิดต้องขออภัย มีหน้าโล่งเลย โล่งครับโล่งถ้าอยากดูเราไม่โล่งนะไปดูฝั่งในช่อง Elephant Thailand ครับ
Elephant Thailand นะ Elephant Thailand
ครอบครัว บาน นาโนบุญคอง
FC ท่านใดสนใจ
โอ้บุญคองก็มาหนึ่งครอบครัวบุญคอง
ผลไม้นะครับก็ เม้น ได้นะฮะ โนยาโนโนโน โนไปไหนลูกตามมาบอก ก็นี่ครับพี่ บุญคอง พี่บุญคอง ไล่มาดีใช่ปะ ส่วนนู้นก็พี่ชื่นนะครับ อยู่ใกล้ๆแม่ โอ้ สูงเถอะวะ ดูไปดูมามันสูงอย่างวะดูกับอยู่กับตัวโต โอ้ยของขึ้นของขึ้นดึงหางดึง นี่เล่นนะ บุญคองนะครับเมื่อวานลองพามาลองหากันดู พี่บุญคองกลัวอยู่ ไม่กล้าเอาปิกาจูออกมาเลย ฮะ
พัน
พันเหรอ
ไม่ได้แค่บ้านเพราะว่า รวมชายเพิ่มนะครับผม นะฮะรวมชายเพิ่มแล้วนะครับก็จะมี
ไม่ทำไม่ถึงหรอกครับมันอยู่คนละ ละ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 กรงกันนะครับละคอกกัน อ๋อมาไม่ได้นะครับผม ดูข้างหลังก็จะเห็นนะเขาจกกันปากกันอยู่เฮ้ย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  โอ้โหเครียดเครียดเครียดอีก
ไปทางโล่งไว้ก่อน หมุนกล้องไปหาบัวนิดนึงครับ
โนขอเสียงหน่อย
FC สามารถดูได้ในช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
Elephant Thailand
เดี๋ยว เฮ้ยด้วย
ช่อง Elephant Thailand มี
ด้วยด้วย
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งได้ไหม
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
โอ้โห นั่งลง นั่งลง นั่งลงบัวบัวอะไรจ๊ะ นั่งลง นั่งลงลูกไม่ใช่นอนลง
นั่งนอก
อืม นั่งพับเพียบนี่ไงนั่งพับเพียบนี่ไง ไอ้ เออ บัวอย่าบัว อืม
ลำดับถัดมานะครับคุณเบ้นทองหล่อครับ คุณเบ้นทองหล่อ
คันยืนอยู่สิรับเลยวะ
ผลไม้6ถาดครับผมปรบมือ นะฮะคุณเบ้นทองหล่อผลไม้
นั่งคือ ดูด่าเขาสิ
6ถาดครับ
เอาไม่ท่านใดนะครับเดี๋ยวปู่ทองใบมารอแป๊บหนึ่งนะครับ
การจัดกิจกรรม
นี่ล่มมีไม่อยู่ดูไปตากแดดทำไม มอบเลยอึ้งเข้ามา
ยังพาพ่อคนที่ตำรวจไหน โอเคนะท่านใดสะดวกสั่งหน้าคอมเมนต์แจ้งเรามาได้เลยนะครับท่านใดสะดวกสั่งหน้าคอมเมนต์
อื ม เฮ้ย
แจ้งเรามาได้เลย
ดูใครนี่
แล้วค่อยชมตอนหลังก็ได้ตอนเที่ยงตอนสายตอนบ่ายตอนกี่โมงก็ค่อยว่ากันนะครับตอน
ด่า ด่าใคร ด่าใคร
ค่อยว่ากัน
โอ้ตีนมีแบบมีเท้าหนึ่งพยายามจะมา เตะเขานะฮะ
ลำดับถัดมานะฮะคุณพี่ปรียนุชนะครับ
ลูกพี่ซ่าไม่เผื่อใคร
ผลไม้3ถาดครับผม
ตบมือ
ผลไม้3ถาด
โอ้
เอาสั่งผู้ใด
ช้างเขาวิ่งหนีควานนี้ ออกกำลังกาย ควานได้ตก มะได้ตก
ต้องเราเราจะ
สาม
อื มีออก โน่นโอ้โหโอ้โห โอ้โห ของแท้เลย คอไม่ร้อนนะครับอยู่ในร่มอยู่นะครับแต่ว่าเขาเอาหน้าออกมาข้างนอกเฉย จะดึงอีกแล้วจะดึงอีกแล้วจะดึงอีกแล้วนะเอ้ยจะดึงออก ผ้าก๊อตอ่ะ อะตึม เออ อะตึม รดน้ำมาแล้ว อะไร
น้องมัดเหรอ
เอา
ไป
ข้างใน
เออข้างในตรงที่ใหญ่
มีข้างในอะไร
กะละมังนะ ตรงกะละมังนะข้างในตรงกะละมัง
ไม่บอกว่าอะไรมีอะไรข้างในมันมี
อ๋อตรงมือ
จะดื้อหลายพี่น้อง
คุณมนตรีนะครับของหวานสองมัดครับผมโรเบอร์
ปี้ เอ้ย ไม่โอ้ปีนลิง ลิงจะปีนเสาแล้วลิงจะปีนเสาแล้วโอ้โหสั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย ลิงจะปีนเสาแล้ว บัวกินโซ่ครับบัวกินโซ่
คุณนงนุชนะฮะผลไม้9ถาดครับผมโรเบอร์
นั่งกอดเสาเถียงอาชีพ
นะครับ
อันนั้นก็เล่นโซ่นะครับ อันนี้ก็
7 8 9
นอนไข่เลืองอยู่นี่ เต็มที่ครับ
9 20 21 22 23 24ครับ24เชือกนะครับ 24เชือกครอบครัวแก้วตาพาประตูเชือกขึ้นมา
ทำไปทั่วเฮียตัวแสบ เล่นอย่างนี้เหยียบหางกันเข้าไปครับไม่มีหลุด เมื่อเช้าบัวหางหลุดครับประมาณกำหนึ่ง
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวของคุณตาตัดหางซะบ้างนี่
ถึง 1,000 คน แจกหางบัวบานเส้นแรกเลย
เย็น
ครับตอนนี้เรามีหางของบัวบานที่หลุดเองนะครับจากทางเรื่องคนของเขาทั้งหมด10 เส้นมาแจกครับ10 เส้นนะครับฟังดีครับ10 เส้น
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ค่าใช้จ่าย ท่านต้อง
ใครเหยียบเหรอ น่าจะ2ตัวเนี่ยเล่นด้วยกันเอง
เส้นนะครับวันนี้
นะครับ แต่ว่าไม่ได้นับว่ากี่เส้นนะ
ฐานิตาฝ่ายกลางครับผมผลไม้สามถาดครับปรบมือ
เดี๋ยวผมไปช่วยสิงขายผลไม้ครับผม แม่ๆก็ตามดูในช่อง Elephant เอ้ยช่องสิงได้นะครับผม ฝากกด Subscribe กระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ
อ่านไม่ออกครับ ตัว